น้ำพอน้ำพอแล้วน้ำพอแล้วจ้ะ
เห็ดปวกครับเห็ดปวกโอ้ยขาขา
บัวขาหัก ขาหัก
ขาเล็กขึ้นเนาะ ดินทรายดินทราย พูดนะโอ้ย มันเหยียบอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกดอกนึง
มันใส่ขาเพิ่นสียาวเนาะบ่าวเนาะ
นี่
นะอุ้ยแข้งขาดอยู่เลยนี่
นะโอ้ยยังมันสดอยู่ซะเนาะ
ไม่ไม่ไม่ เก็บที่ไก่เนาะ
แม่น
ว่าอยากได้ขาเพิ่นนำเด้อจ้ะพี่น้อง
ขาหวานๆครับ
ถึงสิลงไปเลิกเพิ่นก็เกิดที่เก่าเด้อจ้ะเพราะเพิ่น
บ่เป็นหยังครับ
เกิด
โอ้ย โอ้ยไม่วะ
ไหนอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยเป็นครับ โอ้มันก็สิได้อ้อหน่อยนึงอยู่เด้อนี่
โอ้ยงามแฮง
ดอกมุกที่แห้ง
พุ่นน่ะ
นี่เลยเอาเลยกิน
นี่เก็บเห็ดปวกเด้อจ้ะ เก็บในงานน้ำเพิ่นแล้วเนาะ อร่อยเลยเนาะ
กำ อีกกำใหญ่หนึ่งครับเต็มกำมือเลย
ดอกงามเลยจ้ะคุณ อ๋อมันมา
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับสาวมันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
นี่พอกันเสาร์วันเสาร์เนาะ
แม่นครับ
เสาร์ที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้บ้านสนงพาพี่น้อง พักเขาป่าหน่อใหม่มื้อนึงเนาะ
แม่นครับ
พาพี่น้องหมุนหน่อใหม่คู่มือเมื่อยละจ้ะ <laughs> นี่พาพี่น้องว่าที่อบต.สางทอนะ
แม่นครับ
อำเภอข้างในจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะเฮาก็สิมาหาเราเบิ่งเฮ็ดไข่เฮ็ดรวมๆเนาะ
แม่น
เทื่อฟุกเทื่อหมานพอเฮ็ดปัวคือหมู่เพิ่นเนาะว่าเฮ็ดปัวก็เริ่มออกแน่ละจ้ะ
ครับ
เราไปลุ้นไปตามมั่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาเข้าป่าแปดโมงกว่าๆแล้วเนาะ
ครับ
ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้ะโอ้ยเอฟเฟกต์ บ่เมาแต่ยุ่งคนก็เมา
เออมันเมาเมาแล้วมันยังย่างหาเห็ดประมาณ
เพราะว่าใส่แบบท่าบ่อยู่เนาะว่านั่นเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามกันเบิ่งว่าเฮาสองคนสิหมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับไปกันเลยครับ
ไปจ้า
เห็ดเผิ่งตองครับ
ดอกแรกของเฮาเนาะ
แม่นครับเห็ดเผิ่งเป่า
สองดอกแรก บางคนเพิ่นก็เอิ้นเฮ็ดเผิ่งเป่าเฮ็ดเผิ่งตองเนาะ
แม่นครับเป็น
เอิ้นเฮ็ดเผิ่งกาแฟแล้วแต่สิเอิ้นเนาะจ้ะ นี่มันหมานเด้อ เป็นนั่นแหละเนาะ
แม่นครับ พวกฝนครับ
พอไปเรื่อยๆได้แกงได้มาแล้วเนาะ
แม่น
มาแล้วละ
ไข่ขาวจุ่มหนึ่งครับ
ถ้ามีฝนกับตกคือกันเนาะ
ตกคือกันครับ
คืนอยู่บ้านฉันน้องโอ้ยทั้งฝนทั้งลมแต่หยานแห้งจ้ะ
ลมพัดต้นไม้หักเป็นแซวเลย ตื่นเช้ามาก อืม
เห็ดปวกขาวเนาะ
เห็ดปวกขาว
เหลือพี่น้องเพิ่นบ่อุ้ยขา
ขา งามมากครับขามัน โอ้ยเอาพี่พี่ยังอยู่
โอ้เป็นหมูใหญ่ๆเด้อ โอ้ย โอ้ยมันจะเหนียวกัดเนาะ
ดอกงาม
แห้งจ้ะน่ะโอ้ยงามแห้ง
ส่งผลครับ อืม
โอ้จะเป็นหางแห้งเด้อจ้ะ
ห่างจนอ่อมปลาแหละ
น้ำพอน้ำพอแล้วน้ำพอแล้วจ้ะ
ปวกครับเฮ็ดปวกโอ้ยขาขา
โอ้ขาหัก ขาหัก
ขาเล็กเนาะ ดินทรายดินทราย พูนะ โอ้ย มันเหยียบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกดอกนึง
มันใส่ขาเพิ่นสียาวเนาะบ่าวเนาะ
นี่
นะอุ้ยแข้งขาดอยู่เลยนี่
นะโอ้ยยังมันสดอยู่ซะหน่อย
ไม่ไม่ไม่ เก็บที่ไก่เนาะ
แม่น
ว่าอยากได้ขาเพิ่นนำเด้อจ้ะพี่น้อง
ขาหวานๆครับ
ถึงสิลงไปเลิกเพิ่นก็เกิดที่เก่าเด้อจ้ะเพราะเพิ่น
บ่เป็นหยังครับ
เกิดน้ำปวกเนาะ
แม่นครับ
น้องพ่อท่านสิว่าคือกี่โมงเลิกแท้ บ่เลิกก็บ่ได้ขาเพิ่นเด้อจ้ะเสียดายเนาะ
ดอกหน่อยเด้อเด้อ
อืมมาแล้ว โอ้ย
เด็ดออกเอา
บ่ได้หลายเด้อมันมันเด้อ
นี่ดอกนี้พี่น้องเขาเหยียบไว้ น้องเขาบ่เห็น
น่ะขาเพิ่น พี่พี่
ครับยังนี่ครับมันเบิดมันเบิด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่น้อง โอ้ยไหมไป
ไหนอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ยครับ โอ้นี่ก็สิได้อ๋อหน่อยนึงอยู่เด้อนี่
นี่จ้ะผู้หักใหม่บ้าน
ขาขาขา
ขาก็ขาหักใหม่แล้วบ่าวเลย
ตาน้อง ดอกนึงมือ เห็นบ่ ขาขาขา
ขาจน เอาขาเนาะ ขาหักใหม่บานบ่ขึ้น โอ้ยงามแฮง
ดอกมุกที่แห้ง
พุ่นน่ะ อันนี้ก่อน
หลังพอดีเลยเอาเลยกิน
นี่เก็บเห็ดปวกเด้อจ้ะ เก็บในงานน้ำเพิ่นแล้วเนาะ
นี่ครับ ปวกรอบแรกของปีเนาะ
นี่จ้ะ
พี่น้องเขาอากาศจะได้เก็บไล่แล้วครับ <laughs> มากับสาวหนุ่มพอจะได้เก็บเนี่ยครับ
เราก็ได้มานำหาเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ งามนี่ครับ
เหลือหมูใหญ่นี่บ่เบา
นะฮะ นำไปเรื่อยๆเพื่อพออีก
โอ้หางใหม่
นี่ครับ
อืมได้เอาหน่อยเลยเนาะ
กำกำใหญ่หนึ่งครับเต็มกำมือเลย
ดอกงามเลยจ้ะคุณ โอ้มันมันมัน
หากไม้ หากไม้กินมาถึง
ถึง ขนมได้เหยียบเลยเนาะ
เหยียบอีหลียางเข้ามาเหยียบมาเลย
โอ้
อืม
ยังอยู่ตัว ว่ามันเบิดเนาะ
สาหนุ่ม ทำลายร่างกาย
น้องบ่เห็น มันเป็นเบิดซ้ำนี่ ไม่ใช่คือหนึ่งเบาๆว่าดอกหนึ่งโอ้ตัว
ใช่เครื่องมือ ไปตองปลูกไว้นะ ปลูกนี้มันออกดอกเดียวนี่ ปลูกฝนบ่
ฝนฝนราคาดำ
ฝนนะขาดำ โอ้ไข่จุ่ม ไม่จุ่มงามเลย แล้วหนุ่มไปทางไหนน้อมา อุ้ยงามเฮงครับผม ไปถ่ายสานุ่มกันครับ เออจุ่มงามครับเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกดอกโอ้ยมันแข็งอยู่จ้ะ
อ่านงามๆอยู่
ต้นดอกหนึ่งมันเป็นดอกครึ่งหนึ่ง
ใส่บ่บ่
ได้อยู่ปะจ๊ะ
ทางไปเบิ่ง
คนแข็งอยู่ข้างนอกก็สิเอาคือเก่าเด้อจ้ะ ปีงปุ่นเนาะ
อืม
ใส่อยู่เนี่ยปาดไม่ออก
ตัดออก แต่ยังบ่จอเพิ่น
ปวดปะจ๊ะ
ปวกฝนเนาะ
แม่นละ แต่ว่าห้อยพี่น้องเคลียร์ขนาดนั้นบ่เนาะ
แม่ปวกฝน
อ่า
พาเนา
เอ
เห็ดไข่หยัก
้ย ดอกเดียวปนอิ่มอีกแล้ว
ของใหญ่แฮะ
ว้ายหอมจังเลย
ครับวันนี้พาพี่พาน้อง มาเลาะเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับวันนี้พาพี่พาน้องเขาเลาะป่าครับ หาเบิ่งเห็ดครับนี่ หาเบิ่งเห็ดไข่เห็ดปวกครับ พอสิมาน้ำเพิ่นบ่ มือเขาป่าน้ำใหม่มันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเขาป่าเห็ดครับ เราหาเบิ่งครับเขาป่าน้ำใหม่คู่มือแล้วก็เมื่อยขนาดครับ นอนยามเช้านี่แทบบ่อยากลุกเลย ไปครับ เราหาเบิ่ง เขาป่าเห็ดมันสิมานบ่ครับ
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่บ่ซะน้อง
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
โอ้ ใหญ่คักอีหลีตัวละ บู๊ย บานเปิงเคิงเลยพูดอะ
หายากขนาดนั้นบ่เนาะ
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดปวกนี่คือสิแม่น ออกอยู่ในบ้านแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เต็มที่เนาะ
แม่น
ออกอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าเราเคยได้เก็บเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
ก็สิได้มาจอบเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ
ครับพี่น้องเฮาก็บ่เห็นปานใดเนาะ
อืมมันจะห้อยเพิ่นเคลียร์เนาะ
เห็นแต่ห้อยเพิ่นเคลียร์ก็บ่ทันหลายปานใดครับ
แต่ว่าเราก็ยังหมานอยู่เด้อได้ออใหญ่อยู่เนาะบ่ล่ะเนาะ
แต่ว่า แม่นครับ
มันเป็นอือเนาะ
แม่นครับ
ไปแกงรวมๆกันนะจ้ะแล้วดอกน้อยเพิ่นก็เกิดไปเนาะ
พออีกว่าซะเนาะ
ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่
เห็ดไข่ใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห
เฮ็ดขนมใหญ่ว่ามันเฮ็ดไข่
โอ้ย
อุ้ยงามบ่บ่
ดอกงามแฮงครับ
แม่นจ้ะ ดอกใหญ่สิ เต็มตาไว้เลยเนาะบ่าวเนาะ
แม่น
โอ้ตัดออกซะเนาะ
อ๋อกุจีดิหมุนขาเพิ่น
เมื่อกี้ดำ
จีต้นดำครับ ไข่เขียวอีกครับ ไข่เขียวอีกครับ
ปลานี่ส่วนใหญ่จะเป็นไข่เขียวเนาะ
แม่น
ไข่ขาวนี่ก็มีแต่แต่ว่าบ่หลายเนาะ
บ่หลายปานใดครับ มีก็มีช่วงละลาพุ่นละไข่ขาว โอ้
อือฮึ นี่ที่เราจะของเพิ่นเนาะ
นี่ดีแนวเป็นจอขา
เดี๋ยวสนุกสิพาไปของสนุกดอกบักใหญ่
บุ้ย มันดอกใหญ่แห้งแท้เนาะเอาเมื่อใดบ่เนาะวัน
แม่ใหญ่อีหลีเอาเมื่อใดบ่บุ
ย่านแบกเมื่ออยู่ถ้าใหญ่แห้งปาน ไป อยู่ไสดอกบักย้อยอยู่ซั่น เฮ็ดไข่หยังมันสิดอกใหญ่คักแท้
มันเพีย หุ่น
ไข่
งามบ่
โอ้ยดอกบักใหญ่คือเพิ่นว่าจ้ะครับ
ใหญ่บ่ โอ้งาม
พุ่นน่ะ
น่ะ
โอ้ย
โอ้
งามแฮง
เป็นไงบ่ดีบ่
ตุกปุกเลยครับ
เห็นหัวขาบาด หาขาก่อนเด้อจ้ะ
โอ้ย
อุ้ย
ใหญ่แห้งครับ
มันเฮ็ดจังได
สองดอกคนอิ่มไหมครับ
แม่นจ้ะใส่น้อหมู่เพิ่น อ๋อ เห็ดแดงเนาะ
เสียงแดดส่อง
โอ้ยขาเพิ่น
โอ้ เหลื่อมตาแห้ง
เนื้อเป็นเห็ดกอเด้อแต่เป็นเห็ดแดงเนาะเห็ดแดงหนาจ้ะ
แม่ครับ
ปูน้ำฝนนะ
แม่ครับ ยังมัน ขา
ขุดขาเห็ดออกกันจ้ะ
หัวข้างครับ
งามงามเนาะ
แต่ออกหน่อยแห้ง
มันกำลังกำลังลืม
หอมไม่ห่วยเลยครับ
เป็นเห็ดปวกขาวเนาะ
แม่นครับ
งามเลยจ้ะ
เป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
อันนี้เป็นเห็ดปวกน้ำฝนเด้อจ้ะนี่
ขาเป็นสีดำครับเป็นเห็ดปวกน้ำฝนนี่
แม่น ขาดำแต่ว่าก็
นี่
แกงเสียเพื่อนเนาะ
แม่นครับ
นี่เป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เด้อจ้ะ
ออกมาหลายเนาะปีเนาะ
เพิ่นกำลังเริ่มเบา
แม่นบ่
แม่นเพราะว่า ว่าพี่น้อง ก็ขวดหลายอยู่เนาะเพิ่นก็สิมีไว้อยู่จ้ะ
แม่นครับ ว่ามันเป็นกำลังเบิด
ว้าบ่ปานใดเฮากำลังเรียน นี่ตาเฮาก็สิ ได้หลายไว้ในเด้อจ้ะเพราะว่า
เห็ดไข่ดอกใหญ่ครับ
เห็ดดอกใหญ่แห้งจ้ะ <laughs> ตาเฮาก็ใส่ตาบ่ใหญ่แห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาก็ใส่ตามสถานการณ์ของเห็ดออกเนาะจ้ะ แล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่น
นี่
ว่าเห็ดไข่เพิ่นก็บ่ทันออกหรอกครับออกออกบ่หลายครับแต่ว่าผู้ขยันย่าง
แม่ โอ้ยฮักฮัก
ก็สิพอได้ป่นอยู่ครับแต่ว่าให้ได้หลายแห้งเต็มตาเต็มวงคือสิบ่ได้หลายปานนะครับ
บ่บ่บ่จ้ะบ่มีดอกขนาดเฮาเอาตาหน่อยมายังก็คันดอกบ่ใหญ่นี่ก็คือสิบ่เต็มเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นดอกใหญ่แน่เนาะจ้ะ
แต่ว่านี่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ
โอ้หมานอยู่เฮา
เห็ดไข่ก็โอ้ได้ป่นเป็นถ้วยหมกใหญ่อยู่เด้อครับ
มันบ่มีหยัง
เห็ดปวกออหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวต้องจะไปแกงแซ่บๆพี่ปวกมาแล้ว
ใส่ผักผักใส่ไรใส่น้ำจักหน่อยโอ้โหเบิ่งขาเบิ่งครับ
อืม พุ่นน่ะโอ้ขาเพิ่น แต่หวานแห้งพุ่นน่ะ
แม่นขาใหญ่แห้ง
เฮา
อ่ะเพิ่นหักได้นี่
เฮาขูดขาเฮ็ดแล้วเฮาสิไปต่ออยู่บ่
ไปเบิ่งโซนทั้งพุ่นเอาเกิดออกมือเลย
ถ้าเอามาต่อมันบ่
แม่น
วันนี้เฮามาส่วนทางวัดเนาะ
แม่นครับ
อ่ะมีแต่เฮ็ดนะอุ้ย
พี่น้องเราอยากมาลองเบิ่งก็มาลองเบิ่งเด้อครับ
แต่ว่า
แต่ว่า
บ่ทันหลายเนาะ
แต่ว่าก็บ่ทันหลายครับ แต่ว่าขยันย่างก็สิพอได้ป่นอยู่ดอกครับเฮ็ดไข่ ถ้าหมานก็สิพอเฮ็ดปวกบ่จัก
ฮ่า คือมันคือเฮาบ่เว้า
แม่น
เฮานี่มาน่ะเด้นี่ เห็ดปวกรอบแรกของปีสำหรับเฮาเนาะ
แม่นครับ
ผู้อื่นมันก็ได้เก็บหลายกว่านี้แล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาเฮาก็ได้มาตามเห็ดปวกเนาะ
ถือว่า แม่นครับ
สามเห็ดบุญทลิกออกเนาะจ้ะ
เพิ่นทนิกช่วงนี้ก็ออกอยู่แล้วครับออกห่างๆเนาะ
ห่างๆเนาะ
แต่ว่าก็เป็นเห็ดรวมทั่วไปครับ
แม่นแต่ว่าบ้านเราจะน้องก็
ก็
ค่าน้ำออเดอร์น้ำใหม่พี่น้องกับปานนั้นเนาะจ้ะ
แม่นครับ ก็สิหาออเดอร์หาหน่อไม้ส่งพี่ส่งน้องให้เบิดซะก่อนเนาะ
ช่วงนี้ถ้าน้องสิเศร้ารับออเดอร์ก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าหน่อไม้เพิ่นบ่ทันหลายเนาะ
แม่นครับ
ถ้าน้องก็รีบโตนพี่น้องอยู่ได้จ้ะก็อยากกิน หลายเนาะ หลายมาจองแซวแต่ว่าถ้าน้องกับบาลานนี้ ก็อยากให้กินอยู่แต่ว่ามันหาบ่ทันได้เนาะจ้ะ
ครับพุ่นละอดใจรออีกจักหน่อยครับ
เดือนเดือนเป็น
อีกจักเดือนประมาณสิ้นเดือน
เกือบเกือบ แม่น
พุ่นแหละเนาะ
แม่นจ้ะ
ประมาณสิ้นเดือนคิดว่าสิออกหลายเติบอยู่ดอก
แม่นจ้ะอันนั้นคือพี่น้องได้เต็มที่แล้วจ้ะเพราะว่า
แม่น
สั่งเท่าใดก็ได้เนาะเพราะว่า
แม่นครับ
เฮาหามื้อนึงมื้อนึงตั้งแต่บ่ทันปอกเปลือกก็มื้อละ หกสิบเจ็ดสิบโลเนาะมาปอกแล้วก็ได้มื้อละยี่สิบมื้อละสิบกว่าโลจังซี่นะจ้ะ
มื้อ แม่นครับ แม่นครับถ้าได้มื้อละสิบกว่าโลนี่ก็ถือว่าโอเคเลยครับได้
แม่นจ้ะ
มาปอกแล้ว
แต่ว่าเฮาหา ช่วงนี้มีอยู่รอบนึงเนาะที่เฮาได้สิบเอ็ดโลเนาะ
แม่น
ที่เหลือก็มีแต่เจ็ดแปดโลแล้วก็ห้าโลหกโลเนาะเฮาปอก
แม่น
ก็สิส่งพี่ส่งน้องอยู่จ้ะ
เพราะว่าพี่น้อง พี่น้องเฮาก็หาหลายครับช่วงนี้เพราะว่าช่วงว่างงานแน่ว่านเขาว่านน้ำแล้วแล้วครับ
หน่อไม้ออกใหม่นำเนาะ
แม่น
เพิ่นก็หน่อไม้ออกใหม่ๆก็สิมีแต่คนอยากคือว่าล่ะจ้ะ แต่ว่าเราสนุกก็ยังหาคู่มือกินคู่มือเด้อจ้ะ
แม่นครับ แซ่บครับต้มแก้ว ต้มปลาป่นโอ้เข้ากันปานยังครับ
เนื้อเพิ่นแน่นเนาะ เนื้อหน่อไม้ไฟปลาเนื้อกรอบเนื้อแน่นแล้วก็หอมนำจ้ะ
ตำแก้ว แม่นครับ ครับเราก็จะให้สาวนงขูดขาเห็ดซะก่อนครับ
โอ้งามคักเนาะ
ครับ มันจึงไปรออีกส่วนหนึ่งเนาะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวจึงพาพี่พาน้องออกเมื่อนะครับ
อืมจ้ะเฮาขูดขาเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเดี๋ยวสิย้ายโซ่เนาะบ้านเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
ไปเลาะเบิ่งอีกจักคราวจ้ะคันบ่มีก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเนาะ
อืมไปพักผ่อนจักมื้อก่อน
แต่ แม่นจ้ะสิไปอ๋อเห็ดปวกแซ่บๆกินให้ใครเฮาก็สิปีกป่นเนาะ ไปจ้ะ อันนี้จ้ะอีเมเฮา แข็งแรงขนาดหลังจนงอมมาหาเห็ดปวกเซ้ยจ้ะ นี่นะที่เฮาเห็นบาลานเห็นหมากเห็นคำหมากคำหยังกับแม่เฮานี่ละเนาะ
แม่น แม่นละ
หลงทิศหลงทางแม่ว่ะ
แม่จำได้เลยแล้วมาเห็นเขาบกถ้าเขาบกส่วนแล้วอะ
กลมย่างกลมไปเลย
คนบ้านเพิ่นเด้ครับ
โอ้ นี่นะ โอ้แข็งแรงแข็งจ้ะขนาดหลังเอามอมไปเลยพุ่น
เร็วขนาด
พุ่น โอ้ย เข้าป่าไปแล้วบาลานรีบไป ไปเฮาก็ไปรอดแล้วปะ เคยมีหมูที่เพิ่งหวานนี่เนาะ
แม่น
ลักษณะเพิ่นคล้ายๆกันกับเห็ดผึ้งตองเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่นสี
แต่ว่ามันสิออกสีขาวครับ
ขาวแล้วก็หวานเนาะ
แม่นครับ
อืมอืมผมมือเพิ่นเนี่ย งามเลยเนาะ
แม่นครับปุ่นดอกนี้
เคยออกหมูใหญ่เดี๋ยวบ่ล่ะ
มูใหญ่แล้วเป็นแกง
เพิ่นออกเนาะ
เพิ่นออกเพิ่นบ่ทันออกกำลังสิออกบ่จัก ดอกนี้
เป็นหมูได้เนาะเนาะ
แม่นครับกำลัง
มันมาล่ามันจะมีดอกเดียวก็ตี
กำลังออก
หน้าตาผู้เฒ่าเป็นสั้น
เนาะ
นี่
นั่นนั่นนั่นเหยียบเลย ตาพนม
กำลังดอกน้อยเนาะ
อืม
ดอกพอดีเกียงเลยจ้ะพี่เอาเท่าไหร่ปะ
ไป
โอ้ยเป็นหมูแล้วเป็นหมูแล้วว่าแล้วคนเคยออกเป็นหมู
ฟ้าแฝด
ดอกพอดีคำเลยเนาะบ้านเนาะ
แม่นนะ พี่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 
ต้องค่อยๆหาไปเลยเห็นไหมคนดอกน้อยแห้ง อุ้ยตื่น
แสงแดดส่องมั่วขนาด มาเบิดครับ โอ้ดอกหลังงามดอกละคำละคำพอดีเลย
พี่
ดอกละคำ
อุ้ยขาคน
ครับแต่เวลาไปพี่พาน้องมาบ้านนะครับ พี่พาน้องยางไปหารถแล้ว รถจอดอยู่ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่ได้หาหมานมานี่ครับ ครับนี่ผลงานของเราวันนี้ครับ
มันพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
แมนครับ
เห็ดปวกเขาก็ได้แกงได้อออยู่เนาะ
แมน
เห็ดผึ้งหวานน่ะก็พอเป็นหมู่อยู่จ้ะเห็ดไข่ก็ได้ปิ้งได้ป่นใหญ่อยู่แล้วว่าล่ะเนาะ
แมนครับ
มาเลาะพักผ่อนไปนำเนาะจ้ะเขาป่าหน่อไม้เมื่อยแห้งจ้ะ อันนี้มาหาเลาะ เห็ดจักข้าวเนาะเพราะว่า
แมนครับ
เลาะเห็ดนี่สิบ่เมื่อยแห้งทอเขาป่าหน่อไม้เด้อจ้ะบ่ได้หมดเนาะ
บ่ได้มุนแต่ไปมุนครับ
มัน
หมานคือเก่าครับ
พอได้อยู่ได้กินคือเก่าจ้ะ
แมนครับ
ว่าเขาถามแม่ แม่ที่มาว่าหั่นเนาะยายเมื่อกี้นี่แล้วเพิ่นว่าเห็ดปวกนี่ออกมาโดนแล้ว <laughs> สิมาลาซะน้องได้นี่โอ้ยลูกน้อยมันออกรุ่นหมู
แมนครับ <laughs> เพราะว่าพี่น้องเพิ่นบ้านเพิ่นเก็บมาโดนนะครับ
สงสัยสิเป็นช่วงที่เฮาเก็บเห็ดละโงกบ่จักเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเก็บเห็ดอกนกอยู่บนทะเลนั่นน่ะจ้ะเพิ่นออกเนาะ มาซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะบาลานเนาะ
แม่นเข้าป่าซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับความหมานยังคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าบาลาน Channel ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลาน Channel ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า